ไปก่อนไหม
เอามากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆครับ
ลืมบอกว่าเส้นหมี่เป็นเส้นเล็ก
หน้าบิ๊กซี เอาโลดเอาโลด ได้หมด
ลืม
จะปรุงเลยเหรอคุณปรุงนะ
ปรุงเลยอิ๋วปรุงเลย ต้องคอยนำส้มพริก
นี่ตัวนี้ตรงนี้ จะไปจะหมดแล้ว
หน้าบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ น้ำส้ม
ใส่ไปแล้ว
พอ
ใส่ไปมากไม่รู้
พอแล้วพอแล้ว
เราไม่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยปรุง
ใส่น้ำไปเลย ไม่ต้องแยกเพราะว่าใส่น้ำไปเลย
บอกให้ใส่น้ำ
ได้เนาะ น้ำตกหรือน้ำใสเนี่ยพี่
น้ำตกครับ
เราน้ำใส มาม่าเนี่ย
เนี่ย มาน้ำใสนะ
หมองนี้มันบ่มีท่อบ่ น้ำก็บ่ไหล
ไม่รู้พ่อมัน
ตรงนี้มันต่ำ
80 บาทครับ
มาเมื่อกี้ เอาสิหมดแล้วแล้ววะขายดี สบุกตึกไป แม่นคันนี้ว่าเรียนผ่านหน้าบ้านเฮาปอกปอกปอกอยู่เสมอ เลย
โอ้ยก็ดูรถก่อนเนาะ
มันว่างแล้ว แซงเลยแซงเลยแซงเลย
ดูรถ เนี่ย อะไรวะ
โอ้ยมันรวมเลยรถมัน 10 20 ปีแล้ว
ดูดิ
เวฟ125
ตามันนั่นเนี่ย อืม
อ๋อ
ปีนท้องเลยแต่เนาะ
เอ้ย ที่โค้งยากครับ
เออ หน้าเราก็หักหมดเลยวะ
มันหนักเลย
เป็นไรเปล่าวะ
เงาเปล่าหิวข้าวมันเที่ยงพอดี เปล่าไปกินข้าว
ขับรถน่ากลัวมากเลย
อ้าวร้านนี้มาขายของที่ยามใดวะ
นั่นแหละ
มองข้างลงกึ่ง
เขาขายเขาอยู่แล้ว หมอกหมอกหมอก หมอกบ้านใจตะกอน ตัว
โอ้ยร้อน เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมอิสระ channel สวัสดีครับ